สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 23 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับคลิปความรักนะครับราย 3 เดือนนะฮะของเดือน ของรอบเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนะครับผมลงให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจและยังไม่ได้ดูนะครับสามารถตามไปดูกันได้นะฮะผมมองที่มุมขวาบนในตอนนี้นะครับผมจะมีลิงก์นะครับที่จะทำให้คุณนั้นสามารถไปดูคลิปความรักของชาวราศีธนูได้นั่นเองนะครับโอเค มาดูที่เดือนนี้ครับผม New Moon Solar Eclipse ที่ 10 องศาราศีพฤษภนะครับกลุ่มดาวยูเรนัสนะฮะดาวของการเปลี่ยนแปลงในเรือนที่ 6 นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการดูแลสุขภาพนะครับชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานโยกย้ายนะครับผมถ้าคุณต้องการนะครับและกำลังที่จะมองหา อะไรใหม่ๆนะครับผมช่องทางในการทำงานใหม่ๆนะครับผมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ กลุ่มดาว Eclipse นะครับผมในเรือนนี้ทำมุมกับดาวอังคารในเรือนที่ 4 ด้วยนะฮะหลายๆท่านนั้นอาจจะได้เปลี่ยนงานที่อย่างที่ผมบอกไปถ้าหลายๆท่านนั้นได้เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนที่ทำงานนะครับอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะครับผมเพื่อให้สอดคล้องนะครับผมแล้วก็สะดวกกับการทำงานของคุณนะครับบางท่านอาจจะเปลี่ยนแผนในการทำงานเปลี่ยนวิธีหรือเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานนะครับ แต่ยังทำงานเดิมอยู่อันเนี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันก็คือปรับแค่ความคิดเท่านั้นเองนะครับผมหรือว่า โปรเจกต์บางอย่างมันจบไปอะไรแบบนี้นะครับผมมัน complete ในตัวของมันไปแล้วคุณก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมในสายงานเดิมอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่4นะครับเกี่ยวข้องกับบ้านกลุ่มดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นก็เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะครับถ้าชาวลัคนาราศีธนูท่านไหนอยากจะทำงานที่เป็นงานเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับทำโฮมออฟฟิศนะครับผมให้เปิดให้เช่าบ้านนะครับผมหรือว่าขายที่อะไรต่างๆก็จะดีมากๆเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นต้องการขอความช่วยเหลือนะครับผมจากสมาชิกนะครับผมครอบครัวคนที่อยู่ในบ้านนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็จะได้รับโอกาสอย่างเต็มที่ด้วยนั่นเองนะฮะ ดาวศุกร์นะครับผมจะเข้าสู่ราศีเมษเรือนที่ 5 หลังจากวันที่ 2 พฤษภาคม เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้พบกับคนที่ถูกใจสำหรับคนโสดนะครับผมอาจจะไม่มีปัญหานะฮะดาวพฤหัสนะครับผมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูเอง ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเรือนที่5นะครับผมหลังจากวันที่ 10 พฤษภาคมเองเช่นเดียวกัน ดังนั้น บทบาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับผมก็จะเริ่มมี เขาเรียกว่าเริ่มเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนอกจากในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสนั้นจะเดินถอยหลังนะครับผมในเดือนสิงหาคม คุณจะเห็นทิศทางนะครับผมว่าในปีหน้าหลังจากที่ดาวพฤหัสนั้นนะครับผมเข้าสู่ราศีเมษเต็มตัวนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับหมายถึงว่าชีวิตของคุณในปีหน้านั้นนะครับจะเป็นยังไงก็นี่แหละดูหลังจากที่ดาวพฤหัสถอยเข้าสู่ราศีเมษแล้วนะครับว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมากก็เตรียมตัวได้เลยนะครับปีหน้าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเต็มๆนะครับผม ดาวเดี๋ยวนะต่อไปนะครับวันที่ 10 พฤษภาคมดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่7นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับกำลังจะเดินถอยหลังนะครับผมดาวเจ้าเรือนที่ 7 ก็คือเรือนที่เป็นเรือนคู่ครองเรือนคนรักด้วยนะครับดังนั้นสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือมีคู่อยู่แล้วนะครับควรจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเมื่อดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนที่ 7 เองด้วยนะครับผมจะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหานะครับผมกับคนรักนะครับผมถ้าใครมีความลับหมกเม็ดเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ก็จะถูกเปิดเผยออกมาได้ง่ายมากกว่าปกตินะครับผมคือบางคนอาจจะรอดไงบางคนอาจจะไม่รอดนึกออกไหม ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมมีโอกาสนะฮะที่จะพูดจากันแบบไม่รู้เรื่องนะครับความคิดเห็นไม่ลงรอยกันมีความขัดแย้งกันหรือคุณจะมีความเครียดนะครับแล้วก็มีความกังวลมากเป็นพิเศษในเรื่องของความสัมพันธ์จนส่งผลกระทบถึงเรื่องของงานได้ในบางท่านนะครับเมื่อดาวพุธเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมนะครับผมจนกว่าจะถึงวันที่ 3 มิถุนายนจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าบุคคลที่ทำงานร่วมกันอีกด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคู่เหมือนกันเนาะคู่หุ้นส่วนคู่รักนะครับผมให้ความหมายแบบเดียวกันนะครับเรือนที่ 7 ได้ทั้ง2เรื่องนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะพูดถึงในเรื่องของศัตรูเปิดเผยนะครับ ศัตรูเปิดเผยคืออะไรก็คือคนที่ไม่แทงข้างหลังคุณอะแทงกันหน้าๆเลยถือมีดให้เห็นกันจะๆเลยนะครับผมเล่นงานกันต่อหน้าต่อตานะครับผมดังนั้นเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับหมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่แบบไม่ประสงค์ดีกับคุณไม่หวังดีกับคุณขัดขากันแบบซึ่งหน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ดีกว่าขัดขากันแบบลับหลังนึกออกไหมอย่างน้อยคุณก็จัดการได้นึกออกปะนะครับผมตั้งแต่วันที่เมื่อดาวพุธนะครับผมถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับผม ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมนะครับผมก็อาจจะมีในเรื่องของความเครียดแล้วก็ความกังวลมากเป็นพิเศษในเรื่องของ การทำงานนะครับ ซึ่งต่อเนื่องมาจากความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถอยหลังจากเรือนที่ 7 นะครับ ยาวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ก็คือดาวพุธเดินหน้านะครับ ผมจะกลับมามีความปกติอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้นะครับ ผมก็ต้องระวังในเรื่องของบุคคลที่ทำงานร่วมกันอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ผมอาจจะมีความคิดเห็นแบบไม่ลงรอยกันจนเกิดปัญหาได้นั่นเองนะฮะ ดาวพุธเดินถอยหลังนะครับ ผมยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือติดต่อสื่อสารอีกด้วย ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะต้องทำงานโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ผมมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ ดังนั้น ก็จะมีการจำเป็นจะต้องสำรองข้อมูลนะครับ หรือว่าวางแผนสำรองเอาไว้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายนะครับ รวมถึงในเรื่องของการเดินทางนั้นก็จะต้องระมัดระวังคอยหมั่นตรวจสอบนะครับ ผมว่ามีอะไรที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่ได้ตั้งใจไม่คาดฝันมาบ้างหรือเปล่านะครับโอเค สุดท้ายนะครับ Full Moon Lunar Eclipse ในวันที่ 16 พฤษภาคม เรือนที่ 12 นะครับ ราศีพิจิก จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอารมณ์นะครับ จิตใจแล้วก็ความลับนะฮะแบบไม่เปิดเผยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีเรื่องเข้ามารบกวนจิตใจทำให้ต้องคิดไตร่ตรองนะครับ ความลับเปิดเผย ความลับแตกได้ บางคนนั้นอาจจะต้องไม่ใช่จะต้องสิบางคนจะถูกกระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ความรักใคร่นะครับ ผมได้พบเจอคนที่ถูกใจและมีผลต่อจิตใจ และมีผลต่อความต้องการลึกๆของคุณโดยตรงนะครับ ซึ่งอิทธิพลนี้นะฮะจะส่งผลยาวนานไปจนถึง 6 เดือนเลย เพราะฉะนั้นในระยะเวลา 6 เดือนนี้ ต้องระวังหนักนะครับผมใครมีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นนะครับ ผมมีโอกาสจะถูกเปิดเผยได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ โอเคนะฮะและนี่ก็เป็นในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูนะครับผมในส่วนของ ไพ่ทาโรต์กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แอบหนีไปเข้าห้องน้ำมา <laughs> นะครับโอเค นะฮะ ก็อันนี้พูดทุกคลิปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องของเรานะครับ ช่อง Channel The Witches by Natt นะครับ เป็น Channel โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ก็การนับวันเดือนปีเกิดก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับผมรีเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับ ลัคนานะครับผมในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ เพราะว่าลัคนานั้นมีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อการดูดวงมากๆนะครับผมจะดูเหตุการณ์ได้แบบในอนาคตอย่างแม่นยำนะครับผมก็ต้องใช้ลัคนาดูเป็นหลักนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับ ก็กดเข้าไปใน description box นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ทั้งหมด 2 เว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปในเว็บไซต์ภาษาไทยก็ได้นะครับผมออกของอาจารย์ปรินนี่นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์โหราศาสตร์ตะวันตกชาวไทยนะครับผมกรอกข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ ก็จะได้ลัคนาออกมา นะครับผมแล้วก็ดูว่าลัคนาอะไรอยู่ราศีอะไรราศีคือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์อยู่ตรงไหนดาวจันทร์อยู่ตรงไหนแล้วก็เอามาดูประกอบกัน3ส่วนนะครับก็จะได้ดวงที่ มีความสอดคล้องนะครับผมกับดวงของคุณมากที่สุดนะครับผม เขาเรียกว่ามากที่สุดนะครับผมถ้าไม่ใช่ดวงส่วนตัวแบบ personal นะครับโอเคอ่ะก็ตามนี้นะครับ ขอสลับไพ่แป๊บนึงนะฮะ อุ๊ยหนึ่งใบ กลิ่นหอมมาจากไหนเอ่ยหิวเลยเนี่ย <laughs> Page of Cups นะครับ ตอนนี้ทุกคนตกใจแล้วนะหนึ่งนะจู่ๆก็ส่งเสียง <laughs> แต่มันมีที่มาที่ไปคุณมันมีที่มาที่ไปที่ส่งเสียงเนี่ย โอ้เยอะไปไม่เอา เอ๊ะแต่มันมีใบที่เลือกอยู่แป๊บนึงนะครับ4ใบนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ เด็กถือเหรียญ โอเคต่อเลย Judgment The Tower นี่ไง กะไว้แล้วเชียว Death นี่ไง เอาละ ผมว่าคุณเริ่ม <laughs> Knight of Wands นะครับ สองถ้วย Queen of Cups นี่ไงล่ะ 7ถ้วยนะ 9เหรียญแล้วก็ Temperance นะครับTemperance เป็นไพ่ประจำชาว ราศี ธนูใช่ไหม ใช่ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ ถูกแล้ว <laughs> ใช่ไหมวะ ใช่ดิ ใช่ใช่ Temperance คือราศีธนู ถูกแล้ว โอเค ไพ่เด็กถือถ้วยอยู่ตรงกลางนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเนาะว่าในช่วงดวงของแบบเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามานะครับผมมันก็เลยทำให้ พอไพ่เด็กถือถ้วยมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มมีความรู้สึกพิเศษนะครับมีความรู้สึกแบบเล็กๆนะครับผมกับใคร สักคนหนึ่งนะครับผมซึ่ง ทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะอ่านตรงนี้นะผมขออ่านตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับว่าก่อนหน้านี้นั้นนะครับเหมือนกับว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับบางคนพระราชินีถือถ้วยหันหน้าออกไปแล้วคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับผมก็อาจจะแบบว่ามีการแบบเลิกกันไปจบกันไปแล้วมันจบแบบฉับพลันนะคือจบแบบไม่ทันตั้งตัว นะครับคือระดับของความคาดหวังของคุณกับเขามันไม่เท่ากัน เอาอย่างนี้ละกันนะครับคุณเป็นเด็กถือถ้วยนะเขาเป็นราชินีถือถ้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้มันไม่เกิดความพอดีนึกออกไหมนะครับมันก็เลยทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนะฮะทีนี้หลายๆท่านนะครับผมมีไพ่7ถ้วยขึ้นมามันก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของ choice นะครับผมเรื่องของตัวเลือกนะครับผมคุณอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาทักทายนะครับผมและอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะมีปัญหาได้สำหรับคนที่มีความลับนะครับมีมือที่3มีแบบอนุมีกงมีกิ๊กอะไรหลบซ่อนอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยโลกของคุณโลกอีกใบหนึ่งของคุณมันกำลังจะพังทลายลง The Tower เข้ามา The Death เข้ามานะครับผมมันจะมีบางสิ่งบางอย่างจบลงไปแล้วมันการันตีไม่ได้ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่อะก็คือคนที่เป็น คนซุกซ่อนของคุณหรือว่าคนที่เป็นคนจริงๆของคุณเนี่ยคือจะแบบ จะจากไปนึกออกไหมนะครับผมทีนี้ Knight of Wands เนี่ยนะครับผมเข้ามาและหันหน้าออกจากเด็กถือเหรียญเนี่ย Page of Pentacles เนี่ยก็คือคุณจะ มีความตระหนักรู้ว่าอ่ะไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะพังไปกันใหญ่นะคุณก็เลยเริ่มใช้ความคิดแล้วก็หันหน้าออกไปจากแบบพฤติกรรมที่คุณนั้นแบบสับรางอ่ะสับรางนะครับผมวิ่งไปหาคนนู้นทีวิ่งไปหาคนนั้นทีเพื่อไปเจอกับคนที่มันเป็น soulmate ของคุณจริงๆนะคุณจะมีความมั่นใจที่จะเลือกมากยิ่งขึ้นคือในรอบนี้เนี่ยผมมองว่า มันมีข้อความเข้ามาในหัวผมเยอะมากๆเลยนะครับผมเอาอย่างนี้ก่อนกันละกันเดี๋ยวผมจะจัดลำดับความคิดของผมให้นะครับก็คือ1คนที่มี ปัญหากับคนรักนะครับอาจจะเกิดการเลิกลากันนะครับแบบฉับพลันเนาะคืออาจจะเป็นปัญหาแบบปัญหาเรื้อรังที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับผมตอนนี้มันถูกแบบพังทลายลงแล้วคุณนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ไปพบเจอคนใหม่ๆที่มีความเข้ากันได้เด็กธาตุดิน เด็กธาตุน้ำนะครับผมมันเป็นธาตุที่ support กันนะครับในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมและมันอยู่ในระดับเดียวกันมันยังเป็นเด็กอ่ะนึกออกไหมนะครับผมคุณสามารถ ศึกษากันไปได้นะครับจนคบกันในที่สุดนะครับผมและมีความมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มากขึ้นอันนี้คือเคสที่1กรณีที่1กรณีที่2ก็คือถ้าคุณมีคนที่หลบอยู่คนที่แอบซ่อนอยู่นะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับผมที่มันจะแบ่งออกเป็น2ทิศทางนะครับผมก็คือความสัมพันธ์หลักของคุณจะจบลงไปนะครับราชินีถือถ้วยจากไปนะครับผมกลายเป็นคุณนั้นนะครับผมอยู่ในคนที่มีระดับเดียวกันนะครับผมแต่ถ้า มันไม่ใช่ราชินีถือถ้วยที่จากไปนะครับผมคุณก็จะใช้ความคิดมากยิ่งขึ้นว่าแบบโอเคถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณนั้นอยากจะอยู่ด้วยอยากจะคบกับเขาจริงๆคุณจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับผมแล้วก็อยู่กับเขาแค่2คนเห็นไหมมันเป็นแค่2คนเพราะคุณมีความมั่นใจคุณก็จะเลิกพฤติกรรมแบบสลับรางนะครับผมไปหาคนนู้นทีไปหาคนนี้ทีไปหาคนนั้นทีแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับคนที่มีความคล้ายคลึงกันมากกว่าแล้วถามว่าคุณนั้นจะพยายามที่จะเติบโตจากเดิมไหมนะครับ The Temperance เข้ามาคือคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนนิสัยของตัวเองนะครับผมเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้มีความเท่าเทียมนะครับผมให้มีความเท่ากันกับคนคนนี้นะครับให้สามารถแบบว่าอยู่ด้วยกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น3เรื่องใหญ่ๆที่ผมเห็นจากไพ่นะครับทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะฮะ The Fool 10 ดาบโอเคผมบอกเลยว่าจบไม่สวยทุกคนนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่จบไม่แบบทุกคนในราศีธนูมึงจบไม่สวยแน่ๆไม่ใช่นะครับหมายถึงว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จบสวยนะมี The Fool เข้ามามี10ดาบเข้ามาผมก็ต้องบอกตามตรงนะว่า หลายคนต้องไปนะ Chariot เนี่ยคือต้องจากไปนะครับผมบางคนก็คืออาจจะต้อง เปลี่ยนความสัมพันธ์นะครับที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยไปเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ไปเจอคนใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดแบบโสดจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นในแง่ดีเนาะว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะครับผมความเศร้าความเหงาความเปล่าเปลี่ยวไพ่เดทขึ้นมามันจะจบลงแล้วนะครับผมเจอคนใหม่แบบฉับพลันเจอคนที่คุณรู้สึกดีด้วยแบบฉับพลันมี potential จะคบกันได้แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของคนที่ มีแฟนแล้วอย่างเงี้ยแล้วเกิดปัญหาเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆนะครับคุณต้องระวังและไม่ใช่ระวังแค่เดือนนี้นะไม่ใช่พฤษภาคมอย่างเดียวนะนู่นยาวไปจนถึงพฤศจิกายนนู่นเลยนะครับผมดังนั้นต้องแบบ ให้มากๆนะครับ โอเคนะฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ อันนี้ไว้นี่ก่อนดูไพ่อื่นๆกันบ้างนะครับไพ่3ถ้วยเห็นไหม3ถ้วยเนี่ยมันเป็นแบบ นอกจากจะเป็นไพ่ friend zone แล้วนะโอเคบางคนอาจจะได้คบกับคนที่เป็น friend zone ก็ได้แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ได้คบผมให้แค่แบบ 10% นะ ส่วนใหญ่จะจบนะครับถ้าไพ่ออกแนวเนี้ยเนี่ยน่าจะจบแล้วไปเจอคนใหม่มากกว่านะครับใครที่อยู่ในหมวด friend zone นะครับเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไรอย่างนี้หรือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจบแน่นะครับถ้าเกิดว่าเขายังไม่ชัดเจนต่อไปนะครับหรือว่าคุณเลือกที่จะไม่ชัดเจนใช่ไหมโอเค say goodbye นะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้ความสัมพันธ์แบบเลข3ถ้าเกิดว่าคุณมีแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับผมได้แบบว่าเรื่องแดงแน่นอนนะครับ The Magician ขึ้นมานะครับมันจะไพ่ใบนี้ข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครคุณจะมองเห็นความเป็นไปได้และคุณจะพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันแต่ถ้ามันออกมาในความสัมพันธ์แบบเลข3เมื่อไหร่ปุ๊บ อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่ trigger อะ เก่งอะเก่งจัดการเก่งสับเก่งนะครับผมมีความสามารถที่จะจัดการเรื่องต่างๆได้แต่ว่าตอนนี้ความสามารถนั้นของคุณไม่ช่วยอะไรแล้วอะ พังนะครับผมพัง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมตัวเองให้ดีๆ ใช้ความสามารถของคุณให้ถูกทางและจัดการมันก่อนที่มันจะมีปัญหานะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณต้องเด็ดขาด เห็นไหม Queen of Swords มาหมายถึงว่าเขาบอกว่าอ่ะเลือกสิ ถ้ามี2ใช่ไหม แล้วมันจะเกิดปัญหา คือถ้าคุณมี2และอีกคนนึงแบบ อ๋อเธอมี2เหรอ โอเคไม่เป็นไร it's okay นึกออกปะ มันก็จบนึกออกไหม แต่มันจะมีคนสักกี่คนกันคุณที่จะยอมรับขนบของการเป็นโพลีกามีได้นึกออกปะ นึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในแบบว่าวัฒนธรรมของโมโนกามีและอีกคนนึงไม่ได้แบบ nice ที่จะแบบว่ามีโพลีกามีมีคนคบให้คุณสามารถคบกับคนอื่นๆได้หลายคน คุณต้องเด็ดขาดนะว่าเอ้ยคุณจะเลือกใคร คุณจะคบกับใคร คุณจะต้องวางอารมณ์ของคุณก่อนนึกออกไหม และคุณจะต้องเด็ดขาดกับมัน โอเค การตัดใครสักคนนึงออกไปจากอีกความสัมพันธ์เลข3เนี่ย มันอาจจะยากสำหรับคุณแต่3มันต้องเหลือ2นะเห็นปะ คุณเห็นไพ่ไหมครับ เนี่ย3มันเหลือ2เห็นไหม แล้วคนที่คุณรักเนี่ยถือถ้วยอยู่คนเดียว คือมันคือการแยกอ่ะ มันคือการไปกันคนละทิศคนละทาง และถึงเวลานั้นคุณจะตามง้อคนคนนี้มันก็สายไปแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเกิดปัญหาใดๆก็ตาม คุณต้องจัดการให้เรียบร้อย อันนี้บอกก่อนเลยนะ ถ้าสมมุติว่ามีใครก็ตามที่ไม่ใช่ลัคนาราศีธนู ไม่ใช่ราศีธนู ดาวจันทร์ไม่ได้อยู่ในราศีธนู ดาวศุกร์ไม่ได้อยู่ในราศีธนู และมาฟังพื้นดวงของคนราศีธนู หยุดคิดเยอะก่อนนะครับ เป็นการดูดวงที่ไม่ดี เป็นการดูดวงที่ผิดมากๆ ถ้าคุณจะเอาข้อความอันเนี้ยที่ผมพูดกับเรื่องของคนที่คุณรัก และเอาไปจัดเขาว่าเขาจะต้องเป็นคนแบบนั้นแน่ๆเลย อย่าลืมว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะครับ เรื่องอื่นๆที่จะทำให้คุณนั้นเกิดปัญหา โดยที่ไม่ใช่เลข3 แบบความสัมพันธ์เลข3มีไหม มี เช่นถ้าเกิดว่าเขาติดเพื่อนชอบปาร์ตี้ออกจากบ้านบ่อยๆ แล้วคุณไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเกิดปัญหาได้ ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นแบบมีสภาวะทางมือที่3เสมอไป โอเคนะครับ ดูดวงอย่างมีสตินะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ไม่งั้นตีตายนะ เหล่าไม่เรียวนะครับ โอเค นะฮะ ต่อไปนะครับ Six House Routine นะครับ ก็จะดีในเรื่องของหน้าที่การงานเราพูดกันเรื่องของหน้าที่การงานนิดนึงนะครับ บางคนอย่างที่ผมบอกไปนะอาจจะได้เปลี่ยนงานฉับพลันนะครับ ไปเจองานที่มีความสุขมากกว่า เจอหุ้นส่วนที่มีความสุขมากกว่า โดยเฉพาะงานประจำงานรูทีน งานการดูแลนะครับ คนอื่นๆ งานเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ หมอการแพทย์ นักวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่างานที่ใช้แบบ functional ต่างๆ บัญชีอาจจะดีมากๆนะครับผม คุณอาจจะได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนที่ทำงานไปใน ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมได้อัพตำแหน่งงับเงินเดือน อันนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องหน้าที่การงานไพ่ Mars ไพ่ Force นะครับ ผมมองว่าอ่ะเดี๋ยวใน 1 2 3 4 4 ใบ 5 ใบ โอเค 5 ใบเองนะครับผมคือมันจะมีการบังคับอะคือคุณน่าจะบังคับตัวเองนะไม่ใช่เหตุการณ์มาบังคับตัวคุณ เพราะว่า Major Arcana ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ จะต้องคิดดูให้ดีๆ ไม่ใช่คิดดูให้ดีๆนะครับผม แต่มันก็ต้องคิดแหละเออยังไงยังไงก็ต้องไตร่ตรองให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าไพ่ Page of Pentacles เป็นไพ่ของความคิดนะครับ Queen of Swords เป็นคนที่มีความ practical มากๆนะครับ ไม่เอาอารมณ์มาอยู่ในเรื่องของความคิด ไม่เอา opinion มาอยู่ในเรื่องของความคิดเลย ทุกอย่างเป็น fact ทุกอย่างจับต้องได้ ทุกอย่างเป็นตรรกะเป็นเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปทางไหนก็ตามแต่ทิศทางไปทางไหนเอาไม่ใช่ทิศทางไปทางไหน หมายถึงว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ เรื่องของเหตุผลสำคัญมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือมั่นใจในตัวเองไว้นะครับ ในทางที่คุณเลือกนะครับ Taurus I have นะครับ ราศีพฤษภ ราศีเดี๋ยวนะ ราศีพฤษภคือ เรือนที่ 5นะครับ เดี๋ยวนะ 4 3 2 1เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เรือนที่ 5 ราศีพฤษภเป็นเรือนที่ 6 นะครับผมก็จะดีกับในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกัน Six House Taurus คือเรือนที่ 6 แต่ว่า Taurus เนี่ยเข้ามาคือคุณจะต้องค่อยๆสร้างนะครับ ต่อให้คุณนั้นไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คือไม่ใช่สิ ถ้าคุณไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันก็คือถูกแล้ว มันคุณก็ต้องค่อยๆสร้าง ค่อยๆแบบ ทำไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับผมให้มันจับต้องได้นั่นเองนะครับผมอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะครับ ณตอนนี้นั้นคุณจะต้องใช้เวลานะครับผมในการแบบสรรสร้างอะไรบางอย่างทำงานของคุณนะครับผมก็ทำไปแต่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มาดูที่คำแนะนำกันบ้างนะครับผม ไหนดูคำแนะนำหน่อย ออก C ออกมา C ดอก ออกมา 2 ใบนะครับ ดอกกลาเดเนียนะครับผม listen to the divine whisper นะครับ stirring in your heart นะครับผมอ่ะ อันนี้ไพ่บอกเลยนะ ถ้าคุณมีแบบเสียงนะครับผมหรือไม่บางคนไม่ใช่เสียงเนาะบางคนไม่ได้มีเซนส์แบบว่าฉันจะต้องได้ยินเสียงใดๆก็ตามแต่สอดแทรกเข้ามาในหูนะครับ หายากมากทีเดียวนะเซนส์แบบนั้นนะ ก็คือให้ ถามความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับผมว่าอ่ะคุณอยากทำอะไรล่ะ คุณอยากเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน หรือว่าในเรื่องความรักคุณจะเลือกใครกันแน่ คุณรู้สึกอะไรกันแน่ ฟังเสียงกระซิบจากหัวใจของตัวเองนะครับ แล้วมันจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ดอกไวโอเลตสอดคล้องกันมาก The answer and truth นะครับผม are always within จริงๆ แล้วคำตอบมันอยู่ในหัวใจของคุณนั่นแหละ มันอยู่ที่ว่าคุณนั้นจะยอมรับมันไหมนะครับผมอย่างที่บอกไป practical เนาะนะครับ ไม่เอาอารมณ์มาอยู่ในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถอดอารมณ์ออกไปแล้วคุณจะเจอความเป็นจริง พอเจอความเป็นจริงแล้วคุณถึงจะเลือกได้นั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ